ถ้ามองเผินๆนะคะ โจทย์ข้อนี้ดูไม่มีอะไรผิดเลย งั้นเรามาลองหา subject กับ verb ก่อน subject คือ scientist have เป็น verb โอเค ลงตัวว่าตรงเนี้ยมีโครงสร้าง subject กับ verb แล้วแสดงว่าตั้งแต่ that เป็นส่วนขยาย เมื่อ that เป็นส่วนขยาย มันต้องมี subject ของประโยคขยาย นั่นคือคำว่า coral bleaching coral bleaching ใช้ได้นะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเป็นการเอา verb มาเติม ing เป็น gerund ก็ได้เป็นโครงสร้างของ subject แล้วดังนั้นแสดงว่า A กับ B boy ใช้ได้ แล้วอะไรผิด มาลองสังเกตคำว่า above above เนี่ยเป็นคำที่ด้วยตัวเขาเองมันแปลว่ามากกว่าสูงกว่า มันเหมือนกับคำว่า higher than more than แต่ above ไม่มี than เพราะด้วยตัวเองเนี่ย แปลว่าฉันสูงกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อไม่มี than แสดงว่าข้อ C cat ผิด แล้วแก้ยังไงตัด than ทิ้งเลยโดยข้อนี้นะคะ แปลว่านักวิทยาศาสตร์เขาได้ค้นพบว่าการที่ปะการังฟอกขาวเนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเมื่ออุณหภูมิของระดับน้ำทะเล มันสูงกว่าปกติเป็นระยะเวลานานๆค่ะติวเข้มทุก part คอร์ส CU TEP การันตีคะแนน แปดสิบ บวก สอบถามพี่แอดมินได้เลยค่ะ